โอ้ย ไม่อยากตื่นเลยอ่ะ อืม คุณแม่อยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย แม่ครับ ว่าไงลูก แม่ครับแม่ครับ ผมมีอะไรจะบอก อืม แม่ มีอะไรจะบอกเกี่ยวกับพ่อของลูกด้วยแหละ พ่อของลูกอ่ะดื่มโคลา ทุกวันเลย ไปคุยกับพ่อสิว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้น ได้ครับคุณแม่ อืมเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยหลอนอยู่นะ <laughs> คุณแม่หันตามเราอ่ะทุกคน ยิ้มแปลกๆด้วย พ่อครับพ่อครับโอ้โห คุณพ่อตาค้าง เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณพ่อกันดีกว่า พ่อต้องการ ของ พ่อต้องการบ็อกซี่โคล่า ไปหาโคล่ามาให้พ่อด่วน มันคือกระป๋องสุดท้ายแล้วพ่อไม่คิดว่ามันจะอยู่ได้นานกว่านี้ ไปที่ร้านค้าฝั่งตรงข้าม และซื้อของให้ ให้พ่อด้วย หืม เอาละฮะ มาปุ๊บก็ใช้ปั๊บเลยครับคุณพ่อ ฮึม ไปฮะ ซื้อ บ็อกซี่โคล่า สวัสดีครับอืมว่าไง หน้าคนขาย หน้าคนขายก็น่าจะดื่มมาเหมือนกันนะฮะ นี่ไงบ็อกซี่โคล่า เหลือลังสุดท้ายแล้ว ขอบคุณมากครับ ติดไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาจ่าย แล้วเราก็ได้บ็อกซี่โคล่ามาแล้ว พ่อครับพ่อครับบ็อกซี่โคล่าครับ โอ้ พ่อไม่คิดเลย ว่ามันจะดีที่สุด บ็อกซี่ อืม บ็อกซี่ <laughs> บ็อกซี่โคล่าคือเทพเจ้า ขึ้นไปหาพระเจ้าแล้วฮะ โอเค เขาบอกว่าอย่าลืมไปหาคุณยายของคุณด้วย ผมแสดงว่าผมต้องไปหาคุณยาย คุณยายอยากส่งพัสดุนะฮะ ไปบ้านคุณยายกัน นี่บ้านเรา อืม อันนี้เพื่อนบ้าน อืม โลกนี้มีกันแค่สี่หลังนะฮะ นี่นะฮะ บ้านคุณยายของเรา สวัสดีครับคุณยาย โอ้โห สงสัย <laughs> สงสัยจะดูโทรทัศน์นานนาน แต่เราไปคุยกับคุณยายกัน ขอบคุณที่มาช่วยยายนะ โอ้โห คุณยายเขาบอกว่า ส่งพัสดุให้เพื่อนบ้านได้ไหม ย่าคิดว่าพัสดุของพวกเขาถูกส่งไปที่บ้านของย่าโดยผิดพลาด คือ คือยังไงอะ อ๋อ ส่งพัสดุผิดหลัง เขาก็เลยแบบว่า อยากคุณยายอยากให้เราไปเอาพัสดุจากบ้านหลังนั้น เดี๋ยวผมมานะฮะ คุณยาย เดี๋ยวผมไปเอาพัสดุจากบ้านตรงข้ามมาให้ เอาละฮะ มีการ อ่า ทะเลาะกันนิดหน่อยนะฮะ กับบ้านตรงข้าม คือพัสดุมาส่งของผิดนะฮะ แล้วทีนี้เจ้าของบ้านในนี้ เขาไม่ยอมเอาของคืนให้คุณยาย สวัสดีครับ อืม หน้านายนี่ ทีวีก็ไม่ได้ดูนี่ เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาก่อนดีกว่า ทำไมคุณถึงอยู่บนโอ้โห มาปุ๊บก็ถามผมละ คุณได้รับพัสดุหรือเปล่า ขอบคุณ ฉันคิดว่าฉันอาจจะคอยอย่างตา แสดงว่า เปลี่ยนเรื่องละ เพื่อนบ้าน อยู่เฉยๆ อ่า จะมาชวนเราดูทีวีนะฮะ คุณไม่อยากดูทีวีกับฉันหรอ เพื่อนบ้านนี่ตลกมากเลย ควรระวังตัวด้วยนะ ว่าจะเล่นตลกกับใคร อ๋อ อืม วันนาเพโรบ โอ้โห คือแบบว่า ไม่ทำอะไรเลยเหรอ อ่ะอ่ะนั่งดูทีวีกับเพื่อนบ้าน นั่งไงอ่ะ ก็เนี่ยนั่งละ อุ้ย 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 อุ้ยทุกคน อุ้ย ฉันคิดว่าพลังงานเพิ่งดับ ฉันกลัวสิ่งหนึ่งเหรอ สิ่งหนึ่งคือความมืด โอ้โห คุณจะต้องไปข้างหลังบ้านฉันและรีเซ็ตเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้ฉัน โอ้โห ขอร้อง อือหือ คือประเด็นคือมาทวงพัสดุให้คุณยายนะฮะ แต่เพื่อนบ้านชวนดูหนัง แล้วประเด็นไฟที่บ้านดับ แล้วเราก็ต้องมาเปิดไฟให้เพื่อนบ้าน ตกลงยังไงกันนะ อืม อ่าฮะ เรา โอ้โห ยังช้าเลย แก้ไขไฟฟ้าด้านหลังบ้านนะฮะ ไปฮะ ไปฮะ อุ้ย เสียงอะไรอะ เริ่มหลอนแล้ว อุ้ย มันหลุด อะไรกันครับเนี่ย มาทวงพัสดุแต่ต้องมาซ่อมไฟให้เพื่อนบ้าน เรียบร้อย ต้องไปคุยกับ อุ้ย ตกใจ ต้องไปคุยกับเขาอีกนะฮะ ตายแล้ว อันนี้แค่วันแรกนะฮะ เจออะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย มาแล้ว โอเค ขอบคุณที่ทำสิ่งนี้ให้ฉัน เป็นหนี้บุญคุณมาก อย่างไรก็ตามคุณควรกลับไปนอนและพักผ่อน หืม เชี่ย ถ่ายรูปเหรอ โอเค เขาไล่เราให้ไปนอน อ้าว แล้วพัสดุ พัสดุของคุณยายอะ เอ้า เฉย อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวเรา อุ้ย คุณพ่อไปอยู่ข้างบนได้ไงอ่ะ อ๋อ สวัสดีครับแม่ เดี๋ยวผมไปนอนก่อนครับ ไปฮะ นี่เข้าไปได้ไหม อุ้ย เราแอบแอบมองคุณพ่อ เราเข้าห้องคุณพ่อไม่ได้อะทุกคน ไปฮะเดี๋ยวเราไปนอนกันดีกว่า พรุ่งนี้ขอให้เป็นวันที่ดีกว่าวันนี้ คุณดูเหมือนจะไม่หลับ หลับ สงสัยไม่หลับนะโอ้โห นอนไม่หลับ ไปฮะ อันที่สองนะฮะเราต้องไปคุยกับแม่ แม่ครับแม่ครับ โอ้ย แม่ทำไมแม่ ตาเป็นอย่างนั้นน่ะ อืมแม่ไม่ได้นอนมาหลายวันนะ อืมเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณแม่กันดีกว่า พ่อยังไม่กลับบ้านอืม ทำไมอ่ะ ไปถามคนขายว่าเห็นพ่อไหม นี่กำลังเริ่มทำให้ฉันกังวล แม่เริ่มกังวลแล้วฮะ <laughs> พ่อไม่กลับบ้านแม่กังวลแล้วฮะโอ้โห เฮ้ยตื่นมาก็ใช้ ยังไม่ได้นอนเลยเนี่ยใช้อยู่นั่นแหละโอ้โห ให้ไปถาม ไปคุยกับพนักงานร้านค้า พี่ครับ พี่เห็นพ่อผมหรือเปล่าอืม น่าจะไม่นะ ไป คุณกำลังมองหาพ่อคุณอยู่เหรอ ใช่ ฉันเห็นเขาเมื่อไม่นาน คิดว่าเขากำลังจะเดินไปทาง บ้านคุณย่า หืม ไปทางบ้านคุณย่าไปทำอะไรอะ ตกลงว่าเป็นคุณย่าหรือคุณยาย เฮ้ย ไปฮะเขาบอกเราให้ไปบ้านคุณยายนะฮะไม่ใช่คุณย่า เรียกผิดเรียกอืเรียกถูกแล้วไปฮะ เดินไปบ้านคุณยายกันดีกว่า คุณยายครับ เห็นคุณพ่อไหมอุ้ย คุณยายก็ยังดูไม่ จบเลยฮะ พ่อไม่ได้อยู่ที่นี่อ้าว แล้วพ่อไปอยู่ที่ไหนเนี่ย บางทีเพื่อนบ้านอาจจะเห็นนั่น ให้ผมไปหาเพื่อนบ้านอีกแหละ โอเคคุณยายเดี๋ยวผมไปถามเพื่อนบ้านก่อนนะครับ อืม ไม่ค่อยอยากจะมาบ้านนี้หลังนี้ด้วย อืม สวัสดีครับคุณเห็นคุณพ่อผมบ้างไหม อืม ใช่พ่อของคุณอยู่ที่นี่อ้าว ฉันต้องไล่เขาออก ฉันคิดว่าเขามีบ็อกซี่โคล่ามากเกินไปที่จะดื่ม เขายังคงภาค อะไรอะ <laughs> เขาคงภาค เขาคงพยากรณ์ไร้สาระ มันเริ่มจะหวาดกลัว โอ้โห ฉันคิดว่าเขากำลังจะอยู่ข้างหลัง ในขณะนี้ฉันได้ยินเสียงเคาะอย่างต่อเนื่อง ไหนอะ เสียงเคาะอะไรอะ ไปข้างหลังบ้านเหรอ หลังบ้าน ที่เราไปซ่อมไฟนะทุกคน เฮ้ย คุณพ่อไปทำอะไรข้างหลังบ้าน อุ้ย พ่อครับ พ่อ พ่อ เอ้ย อุ้ย พ่อหาย หืม ป่ากรวง คุณพ่อครับ คุณพ่อ กลับบ้านกันเถอะ อุ้ย ทุกคน ขนลุก ขนลุกมาก ขนลุกจริง อื้อหือ นิรันดร์กำลังรออยู่ ใครคือนิรันดร์น่ะ พวกมันกระซิบในความเงียบ ช่องว่างกำลังร้องไห้ ใครอ่ะ อุ้ย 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 ทุกคน ทุกคน เดี๋ยว ทุกคนเห็นอะไรไหม เสียงสะท้อนที่ลืมมานาน อือหือ The Time The Code คืออะไรอ่ะ อุ้ย นี่เหรอ อันนี้คือดวงจันทร์ The อุ้ย โอ้ย พอไปคุยกับเทพเจ้าอีกหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย พ่อครับ พ่อเป็นอะไรมากไหม อืม ผมกลัว หัวของพ่อ กำลังจะฆ่าฉัน เกิดอะไรขึ้นทำไมพ่อถึงอยู่ข้างนอกนี้ มันทั้งเบลอร์มาก ลูกควรกลับบ้านและพักผ่อนสักครู่ พ่อจะไปพบลูกในอีกสักนาที เอา คือยังไง ให้ทิ้งพ่อแล้วก็กลับไปนอนที่บ้าน อุ้ย อุ้ย เริ่มหลอนแล้ว ไปฮะ ตอนนี้เรากลับมาบ้านก่อน เมื่อกี้คืออะไรอ่ะทุกคน สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ ผมเจอพ่อแล้วนะ แต่พ่อเขาบอกให้ผมมานอน เดี๋ยวผมขึ้นไปนอนก่อนนะ ได้จ้ะลูก อย่าลืมแปรงฟันอาบน้ำด้วยล่ะ นอนเลยฮะ ไม่อาบน้ำไม่แปรงฟันอะไรทั้งสิ้น ง่วงเหลือเกิน อืม เอานะฮะ คุณดูเหมือนจะไม่หลับ อืม ไม่หลับอีกแล้ว วันที่สามแล้วนะ วันที่สามแล้ว คุยกับพ่อ โอเค พ่อกลับบ้านแล้ว คุณพ่อครับ คุณพ่อ อุ้ย คุณพ่อ คุณพ่อเป็นอะไรอ่ะ บ็อกซี่โคลาของพ่อหายไปทั้งหมด อืม ไปเอาบ็อกซี่โคลามาให้พ่อเร็ว พ่อรู้สึกไม่มีพลังงานเหมือนร่างจะหลุดออกจากร่างกาย เฮ้ย บ็อกซี่โคลา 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 พ่อให้ไปเอาบ็อกซี่โคลา เฮ้ย แล้วบ็อกซี่โคลาที่ไหนอ่ะ ที่ช็อปเหรอ พี่ครับ พี่ครับ มีบ็อกซี่โคลาอีกไหม พ่อคุณป่วยเหรอ พ่อขาดบ็อกซี่โคลาใช่ไหม ขออภัย เราไม่มีบ็อกซี่ ทำไมไม่มีบ็อกซี่โคลา คุณพ่อต้องการบ็อกซี่โคลา แล้วผมต้องไปยังไงต่อเนี่ย มันหมดอายุ โอ้โห แต่พวกมันน่าจะเย็นๆ คืออะไร ระวังตัวให้ดี คนนั้น อืม เฮ้ย บ็อกซี่โคลาอยู่ไหน ค้นหาอยู่ที่ด้านหลัง อ๋อ โอเค เขาให้หาในขยะหลังหลังร้านนะฮะ หุ้ย What คุณคือใคร เฮ้ย ฮะ โห เขามองเลยใหญ่ น่าจะเป็นเจ้าของนะฮะ ไปฮะ หาบ็อกซี่โคลา จะเจอหรือเปล่า ยังไง โอ้ยหาบ็อกซี่โคล่า เดี๋ยวก่อน หาจากไหนอะ ตกลงเราอยู่ที่ไหนครับทุกคน อุ้ย อุ้ย เฮ้ยทุกคน มันตัวอะไรอะเมื่อกี้ เห็นไหมนะ อุ้ย ตายเลยเหรอ?